ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somzaa crazy biker วันนี้ผมจะไปล้างรถนะครับ ดูสภาพรถ โอ้โหมีขี้จกเลย ดูสภาพครับ ไม่ได้ล้างหลายวันนะ เน่าเหมือนเจ้าของเลยครับ ที่ผมจะไปล้างนี่มันเป็นตู้หยอดเหรียญนะครับ เอาเฮ้ย สตาร์ทไม่ติด ที่ผมจะไปล้างนี่เป็นเป็นตู้หยอดเหรียญนะครับ ช่วงนี้ประหยัดหน่อย สิบบาทก็สามารถล้างได้ทั้งคันนะครับ น้ำแรงแล้วก็มีโฟมให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ประหยัดหน่อยโควิด <laughs> อันไหนที่เราประหยัดได้เราก็ประหยัดนะครับ ไปล้างที่ร้านก็ร้อยร้อยหนึ่งครับ ประมาณร้อยหนึ่งครับที่ผมเคยไปล้างนะ คืมมาอีกแล้วครับ พอจะล้างรถ ตั้งเขามาอีกแล้ว ไม่ได้ครับเดี๋ยว รีบล้างแล้วก็รีบกลับห้องครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะฮะ รถก็จะโล่งๆหน่อย โอ้กลับบ้านกันหมดนะครับช่วงนี้ ไฟเขียว เฮ้ยไฟเขียว โอ้ไม่ทันแน่เลย ไม่ทันครับ เหลืองแล้ว ดูจากฟ้าแล้วน่าจะตกนะครับ มืดตึ๊บเลยทางนู้นอะ น้ำมันก็จะหมด ตังก็จะหมด เมื่อเช้านี้แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะครับ พอบ่ายมาทำไมมันครึ้มอย่างเงี้ยวะ หรือว่ารู้ หรือว่ารู้ว่าเราจะไปล้างรถ เฮ้ย โหพี่ปาดอย่างนั้นเลยเหรอ อันตรายมากครับ ขับรถ ขับรถไปหวาดเสียวมาก ผมว่าไม่น่าเกินหกโมงฝนมาแน่ มืดตึ๊บเลย ว่าช่วงนี้ก็พายุเข้าด้วยนะครับ เฮ้ย รถแรงรถแรง ซักเสาไฟไหมพี่ ซักเสาไฟได้นะ เอาละครับ เค เอส อาร์ กับหกห้าศูนย์ฮะ โอ้โหหกห้าศูนย์ไม่ได้กินครับ โอ้โห ทิ้งห่าง แรงจริง เสียดายฮะ เราไม่ได้เป็นไปทางเดียวกันครับ ถึงไปทางเดียวกันผมก็ไม่เห็นฝุ่นครับ ทิ้งเป็นทุ่งฮะ ตามไม่ทันแน่ ไม่มีรถ ชวาบ เราเลี้ยวข้างหน้านี่ครับ เดี๋ยวข้างหน้านี้เราก็ถึงแล้ว ข้างหน้านี่ก็เป็นร้านซ่อมมอไซค์ครับ ขายมอไซค์ด้วยครับ เป็นมอไซค์มือสองครับ อ่า มีที่ว่างหรือเปล่า มี เราต้องล้าง อาร์ สิบห้า ครับ ปกติตรงนี้เขาจะล้างรถยนต์นะฮะ แต่ไม่มีรถเราล้างได้ครับ มอไซค์ล้างข้างในครับ โอ๊ย อะไร ต้องอุดรูไว้ก่อนนะ เดี๋ยวน้ำเข้า น้ำเข้าสวยเลย เอ๊ะ เอาผ้ามาหรือเปล่าวะ ที่นี่เขาไม่มีผ้าให้นะครับเราต้องเตรียมมาฮะ เอามาครับ โอเครอดไป ไม่ผ้าไม่เปียกว่ะ นี่ก็เป็น หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยม ไว้ไขกระจกค่ะ กระจกไปแฮนด์ชอบบิด โอเค อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ ดูเหรียญกัน เอาสิบบาทกันนะครับสิบ มันจะเป็น อาร์ สิบห้า ล้างอยู่ฮะ ลองจริง เซิร์ฟ แล้วก็หยอดไปก่อนนะฮะ ไม่มีสายด้วยมั้ยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะหยอดไปสักสิบบาทกันนะครับ ช่วง โอเค สายอยู่ไหนวะ เออมีเครื่องเสียงเลยฮะ จ่ายน้ำปุ่มเขียวจ่ายโฟมปุ่มสีแดงนะโอเคเราจ่ายน้ำก่อนนะ อยู่น้ำแรงมากครับ ปรับระดับได้นะครับจะเอาแรงแบบไหน จะแบบน้ำแบบ เป็นละอองอย่างนี้ก็ได้นะครับ อุ้ยน้ำแรงมากเลยอะ ผ้าไปไหนวะ เดี๋ยวเราผม ให้เปียกไปก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยโฟมมาฉีดอีกทีนะครับ เน่าเหมือนเจ้าของเลยว่ะ โอเค แล้วก็ปิดไว้หมดไปเมื่อเหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดบาท ฉีดไปเมื่อกี้เหลือจากสิบบาทนะเหลือเจ็ดบาท แล้วเราก็มาฉีดโฟมกันนะครับ สายโฟม อันนี้สายโฟมนะครับ สายโฟม นี่ครับปุ่มปุ่มสีแดงเป็นปุ่มจ่ายโฟมนะครับ ซัว โอ้ โฟมแรงด้วยครับอืม โฟมไป หายทั่วคันฮะ ซัว ลูกชายไม่โดนน้ำหลายวันแล้ว แล้วก็ผมไป ผมไม่ทั่วเลยนะฮะ โอเค ซวบ เฮ้ยเหรียญครับวะเนี่ย หยอดตัง <laughs> มีเหรียญเด้งออกมาเหรียญหนึ่งครับ โอเค เราเสร็จแล้วเราก็ม้วนเก็บไว้นะครับ ล้างผ้าก่อน โอ้ย โอ้โดนมือแสบเลยครับ โอ้น้ำแรงมาก โอ้ ขี้คงขี้ไคลหลุดหมดอะ ผมจะเช็ดนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนครับ ผมจะฉีดน้ำ ไล่โฟม จะกี่บาทวะเนี่ย สามบาท สามบาทก็น่าจะพอนะฮะ โอ้ยคุ้มจริงครับสิบบาท สิบบาทล้างได้ทั้งคันจริงครับ ดูครับผมล้างจนหมดแล้วน้ำยังไม่หมดเลยครับ ผมไล่โฟมหมดแล้ว มันเหลือมันเหลือ โอเคหมดแล้ว สวบ แม่ ล้างแล้วก็ ดูดีขึ้นมาทันทีเลยครับ หล่อเหมือนเจ้าของเลยครับ นมขอบชุบน้ำ ซับน้ำออกสักหน่อย ผ้าแห้งเราไม่มีครับ ลืมเตรียมมา ขี่ไปก็น่าจะแห้งมั้ง ใคร ที่อยู่อยุธยาก็มาล้างได้นะครับ ร้านก็อยู่แถวๆโรจนะประตูประตู เอ นะครับ มาล้างได้นะครับแถว เนี่ยครับแถวประตู เอ เนี่ยครับ ที่ทางเข้าจะมีมีร้านซ่อมมอไซค์นะครับ ประหยัดได้ก็ประหยัดก่อนนะครับปกติผมจะล้างที่ล้างที่ร้านนะครับ แต่ถ้าเราล้างเองก็ประหยัดไปเยอะครับ สิบบาทเองนะครับเนี่ย แล้วเราก็ไปซื้อน้ำยาขัดเงาน้ำยา ขัดยางมาแค่นั้นครับ แล้วก็มาขัด โอเค เฮ้ยมันงอกแงกงอกแงกวะ แต่พอ เดี๋ยวผมจะขับไปกลับไปที่ห้องพักพอมันแห้งผมก็ ค่อยขัดเงานะครับ โอเค ซับนี่ละ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชมนะครับ นะครับมาเรื่อยๆนะครับมอไซค์